โอเคครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม eFootball2023 นะครับ อีกแป๊บๆก็จะ 2024 แล้ว ก็วันนี้ก็จะมาลงแรงนะครับ ก็จะมาอวดฝีไม้ลายมือของผมเฉยๆนะครับ ก็ เล่นเล่นเกมไหนก็ลงเลยนะครับ ก็จะไม่มีจะแพ้ชนะก็ไม่สนนะครับ ก็ไปลุ้นกันเอาเองครับ ก็ไปดูในเกมเลยครับ โอเคฝั่งเขาได้เขี่ยก่อนนะโยเซลู โคเซลูโคเซลูนี่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะ โอเคดักบอลได้ ส่ง แทง แทง ไม่ถึง ดักไว้ดักไว้ดักไว้ตัวบน โอ้โห ตัวล่าง อุ้ยทำไมกระตุก อุ้ย ผมโดนของหรือเปล่า โดนของหรือเปล่านะ สวยบาโทนี่ วินนี่ เฮ้ยเปิดงี้เลยเหรอ สวยมาเป้ อุ้ย โอ้โห สวยกาเซมิโร่ ฮึบ นี่ไง เอาไม่ถึง ตัวบน ดักไว้วันบิดดักไว้ ดักไว้ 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 สวย เอเซ่ แทง เอ็มปัปปี้ เอ็มปัปเป้ มาอีกแล้ว ขึ้นนำก่อนนะ 1-0 โอ้โห วิ่งเร็วจัด ไม่ให้ดูด้วย ไม่เป็นไร ฝั่งเราขึ้นนำก่อนนะ วิ่งไปดักก่อน ดักได้ไหม เดี๋ยวโดนทีเด็ดลูกเคลียร์ ลูดิเกอร์ ไปวนอะไรตรงนั้น เฮ้ย เขาจะทำอะไรอ่ะ ผมไม่เพสนะ ผมนำอยู่ ผมก็ไม่เพสนะ เอาดี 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 ไม่ไล่ด้วย ไม่รีบ นำอยู่ นำอยู่ ปรับ defense เลย ถ้าเล่นงี้ ไม่ press ด้วย รอได้ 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 ค่อยๆ ผมว่าเขาน่าจะกวนประสาทนะ เขาไม่น่าจะไม่อยู่หรอก นี่ไง โอเค เขามาละ ส่งขึ้นโกอีก ผมไม่รีบเพจด้วย ผมดักเอา ผมไม่รู้ว่าคนเล่นแบบนี้เขาต้องการอะไรนะ ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาไม่อยากชนะหรอ เสมอก็ไม่เสมอนะ เปิดหม่งชัวร์โคเซลู เปิดหม่งชัวร์ นี่ไง นี่ไงมาละ โดนเปิดหม่งละ อะไรล่ะ วานบิซาก้า เอ็มบัปเป้มง วินนี้ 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 ไม่ถึงหรอก นี่ไงล่ะ โห คานาวาโร่มงได้อะก็คิดดูละกัน โอเค จบครึ่งแรก ครึ่งหลังมันฝ่ายเราที่ได้เขี่ยนะ โห ฝั่งนี้ผมชอบเลย บุกจากซ้ายไปขวานี่ของชอบผมเลย เฮ้ย โห กระตุกอ่ะ คนเนี้ย เขาเล่นของใส่ผมละ เขาเล่นของใส่ผมแล้ว แต่เขาเล่นได้ปกติ เคลียร์เลย กระตุกอย่างนี้ก็เคลียร์เลย ยก ค่อยๆ ค่อยๆ ต่อบอล วินนี้หรอ เออ เออ อะไร อะไร เฮ้ย ทำไมกระตุกอ่ะ โอ้ my gosh โอ้โห ไม่เข้า ดีนะ โรดิโก้ วินิซิอุส อ้าว หยุดเกม ทำไมมันถึงกระตุกอ่ะ โอ้ ผมไม่เปลี่ยนดีกว่า น่าจะไปต่อได้อยู่
Substitution on the field. Number 20,
เขาเปลี่ยนวินนี่ออก
Vinicius Junior.
เบนเซม่าเข้ามา
Number 21, Rodrigo.
สวย ไม่กลัว ครับ
Coming on the field,
เบนเซม่า ผมไม่กลัวครับ
number 9,
นี่ไง ลับโบ
Karim Benzema. Number 8,
ไปเลย เอเซ่
Toni Kroos.
อุ๊ย โอเค
The attendance for this match was 72,306.
ได้ ฟาวล์ ส่งสั้นเลย อุ้ยโอ้โห จับบอลขนาดนี้ จะแทงหรอ โคเซลู โคเซลูทำอะไร ก็รู้ว่าดัก อุ้ย กระตุกอีกแล้ว โอ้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 ไปเอ้ย เป็นที่อะไร เป็นที่อะไร เคลียร์เลย กระตุกอย่างนี้ ไม่น่าเป็นที่ผมนะ เฮ้ย อย่า อย่า เอ้ย แย่แล้ว ผมว่าแปลกๆแล้ว เนี่ย เพราะว่าส่งไม่ดีเลยนะ เนี่ย ผมส่งไม่ดีเลยเลยนะ มันกระตุกอ่ะ ไม่เป็นไร ผมนำอยู่ 1-0 สวยกระเซ็น เพราะปกติถ้าแบบว่ามัน กระตุกหน่วงๆเงี้ย มันจะส่งไม่ไป แต่นี่บอลอยู่กับผมก็ส่งไปตลอดนะ โห เอเซ่ เลี้ยงไปเข้าตีนเขาอีก สวย มา โอ้โห ฟาวผมอีก ฟาวกูได้ไงวะ เออ เออ ทำอะไร อะไร มัวแต่ส่ง
There will be 1 minute added time.
ทดเวลา1นาที โอเค จบไปเราชนะ 1-0 นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะ สำหรับการลงแรงนะครับ ก็คนเมื่อกี้เขาเล่นแปลกๆนะ ตอนแรกๆ พอเขาโดนผมยิงแล้วเขาก็ส่งคืนโก แล้วก็ให้กูตัวเนี่ยโกของเขาเนี่ยก็ยืนอยู่เฉยๆ เหมือนเขารอให้ผมไปเพจ แล้วเขาถึงจะเล่นกวนประสาทประมาณนั้นนะ ซึ่งผมก็ ชิวๆ แล้วแถมกระตุกอีกนะหาก ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือว่าเป็นที่เขาหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟนะ แต่ผมก็ชนะมาได้ 1-0 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าดูแล้วสนุกก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันครับ